นี่ก็เป็นการเล่นข้างนอกก่อนให้คนรับชมให้คนดูนะครับผม ตัวเสีย เป็นโรงนั่งโรงนั่งสดในสวีเดนนะครับผม เมื่อข้างในในโรงนั่งสด เด็กๆได้เล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูการแสดงนั่งสดนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับผม อ่าข้างในจะเป็นแบบนี้จะเหมือนกับว่า ยุคสมัย โบราณนะครับผมเข้ามาได้เป็น มาทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นกันได้ดูกันว่าเมื่อก่อนเอ่ออยู่กันแบบไหนแบบเป็นยังไงนะครับผมข้างในนี้จะเป็นโรงละครแบบแสดงหนังสดเลยนะครับ จะแต่งตัวยุคโบราณนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นรถโบราณนะครับผมรถโบราณสมัยแต่ หลายร้อยปีมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรถโบราณที่เขาค่ายเป็นค่ายน้ำค่ายน้ำค่ายค่ายเป็นเหล้านะเป็นรถไม้นะครับผมรถไม้แล้วก็โลนี่จะเป็นโลไม้กับโลเล็กนะ เป็นคล้ายๆกับเอ่อรถค่ายค่ายของสมัยก่อนนะครับผมเป็นค่ายน้ำค่ายเล็กนะครับอ่าที่เขายังได้เก็บเอาไว้เป็นเหล้าเป็นน้ำนะครับผมสมัยก่อนนะเดี๋ยวจะมีให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับผมก็มีคล้ายๆกับว่าเป็นยุคโบราณตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะครับมาประยุกต์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้ดูกันว่าเมื่อก่อนสมัยโบราณมาแล้วสวีเดนชาวสวีเดนอยู่กันแบบไหนนะครับแล้วก็มีการเล่นการเล่นก็การแต่งตัว การแต่งตัวจะเป็นทรงคาวบอยนะครับผมสมัยก่อนของสวีเดนนะครับผม เป็นทรงคาวบอยนะครับผมนี่ก็เป็นการเล่นข้างนอกก่อนให้คนรับชมให้คนดูนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับแต่งตัวคาวบอยอ่า อ่าส่วนนี้ก็เป็นที่ ร้านทำรองเท้าตั้งมาประยุกต์เป็นสมัยโบราณนะเป็นยังยังมีอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นพวก รองเท้าเหล็กนะครับผม อ่ารองเท้าเหล็กเป็นหัวของเหล็กนะครับผม แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับผมหนังสือพิมพ์ไข่ๆอันนี้ก็เป็นคุกนะครับผม อันนี้เป็นคุกโบราณนะครับผมเป็นคุกนะ ก็มีเป็นหนังสือพิมพ์ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ตั้งแต่ นานมาแล้วมีหนังสือพิมพ์แล้วก็คุก อ่านี่คือคุก สมัยนานมีแบบ เป็นแบบนี้เลยเป็นเหล็ก มีแบบ ที่โครงค่านะครับผมสมัยนานมาแล้ว อ่ามาประยุกต์ไม่หมดเลย อันนี้ก็เป็นเอ่อประมาณนะครับผมนี่คือให้ดูกับ เอ่อหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับผมอ่าหนึ่งปีหนึ่งแปดแปดหนึ่งอันนี้ก็ ท่องพันยี่สิบเอ็ดประมาณบวกลบลบประมาณร้อยสี่สิบปีมาเร็วนะครับผม นี่ก็เป็นการแสดงสด เป็นตึกหรือว่าเป็นบ้านก็เป็นบ้านทรงสมัย ยุคคาวบอยนะครับผม สวีเดนมาก็เป็นยุคคาวบอยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงทำเอ่อเป็นคล้ายๆกับล้อรถเป็นทำมีด ทำมีดทำได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็การทำเหล็กเป็นโรงเหล็ก สมัย ร้อยสี่สิบปีมาแล้วปีหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับผมสี่ร้อยสี่สิบปีมาแล้ว เอ้ยเอ้ยอันต้นอันต้นเอ้ยเอ้ย อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟโบราณนะครับผม เวลาสมัยก่อนเวลาที่มารถไฟเราต้องมาที่สถานีรถไฟแบบนี้นะครับ
Så himla tragisk historia. Garcia, vi, vi går ner på scenen, kom. Så, och så såg jag honom och så bara.
อ่านี่ก็เป็นเรือโบราณนะครับผมเรือสมัยสมัยโบราณนานมาเร็วนะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับเป็นใช้เป็นใบพัด เป็นคล้ายๆกับอ่าเป็นใบใบพัดตีน้ำเพื่อได้วิ่งนี่ก็เรือกำลังวิ่งข้ามสะพานแล้วตรง เป็นสะพานโบราณเช่นกันนะครับผมมาประยุกต์เป็นไม่นี่นะครับผมแต่ว่าเป็นของโบราณ มาประยุกต์ไม่หมดเลยครับเรือกำลังวิ่งข้ามนะครับผม นี่ก็เป็น รูปเอ่อชนเผ่านะครับ ชนเผ่าอินเดียอินเดียแดง อันนี้ก็เป็นภายในเรือข้างบนนะครับผมเรือคนในหนังเล่น ยาโซ่เอาที่กันอ่ะ เซสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเจ้าปนี่ มีน้ำ ดูวิว นี่ก็เป็นมาจอดท่าเรือชื่อเมืองเม็กซิโก อันนี้ก็เป็นการแสดงของคาวบอยนะครับผม
Jättejobbigt att få tag på den här väskan ju! Och
คล้ายๆกับการแสดงหนัง
Äntligen!
Det där är inte pengar! Är det guld? Vi har blivit blåsta!
Det är ni som är blåsta. Det här är värdepapper och inte vilken sorts värdepapper som helst. De utan namnunderskrift. Kom igen, vi lämnar stan! Kom! Kom därifrån! Släpp mig!
อ่านี่ก็มาห้าทองนะครับผม ห้าทองห้าทองนี่ก็เขาก็เป็นทองจริงนะครับผมเขาแต่ต้องซื้อตัวด้วยครับผมเป็นตัวเป็นทองจริงนะครับผมคนตัวห้ากันแล้วเลยซื้อตัว ห้าทองกันนะครับผมนี่ก็ผมก็ห้าทองนะครับผม นี่ก็ผมก็เจอเหรียญทองเหมือนกันนะครับผม นี่ นี่คือทองนะครับผมนั่นก็ผมเจอแล้วอันต้องเจอไหมนั่นแหละอันนู้นนั่น
Är guld?
นั่น
Är det här guld?
ย่อย่อลูกเท่าเจอแล้วว้ายอันต้นนะเจอไหม ผมก็เจอละอันกับนั่นทองนะครับผมในทอง อ่าแล้วก็ลวนลวนลวนนะครับผม อ๋อ
Det där är min Sofia.
เฮียเฮียเฮีย นี่
Pappa, vart är min boll?
อ่า
Nu.
เอ๊ะ
Bye bye.
ตัวเสีย